เพราะทุกๆความฝันนั้น มักมีตัวเลขนำโชคซ่อนอยู่ ถ้าไม่อยากให้ความโชคดีของคุณหลุดลอยไป ฝากให้ เอ็กซ์ เทวดา เป็นคนดึงตัวเลขออกมาให้นะครับ ความสำเร็จเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากผลของการทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว ฝันเห็นจอมปลวก ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ใดฝันเห็นจอมปลวกขึ้นภายในบริเวณบ้าน คนที่ประกอบกิจการงานส่วนตัวนั้น กิจการงานของคุณมีโอกาสเติบใหญ่ได้ หากผู้ใดทำงานเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจ หรือรับราชการ จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง โดยมีผู้บังคับบัญชา หรือหัวหน้าหน่วยงานนั้น เป็นคนคอยสนับสนุนคุณ หากผู้ใดที่ทำการค้าขาย จะมีผลกำไรเข้ามาอย่างมากในระยะ สามถึงสี่ เดือนนี้ และสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นประจำ มีโอกาสได้หยิบเงินก้อนโตเลยทีเดียว หากผู้ใดฝันเห็นจอมปลวก แล้วได้เข้าไปลูบคลำ ทำนายฝันได้ว่า จะได้พบผู้คนมากหน้าหลายตา ส่วนคนที่ทำงานชอบปิดทองหลังพระนั้น ความดีที่จะส่งผลกลับคืนให้คุณได้ในเร็ววัน หากผู้ใดฝันเห็นจอมปลวก และได้กราบไหว้ ทำนายฝันได้ว่า การเดินทางไกลจะช่วยให้คุณมีโอกาสประสบกับโชคลาภ ใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณ จะทำอะไรคุณไม่ได้ หากผู้ใดฝันว่า ได้ขุดจอมปลวก ทำนายฝันได้ว่า การงานที่คุณทำอยู่นั้นจำเป็นต้องนำกลับมาแก้ไขใหม่ แต่ผลของการแก้ไขนั้น จะคุ้มค่ามากกว่าเดิม หากคุณกำลังสับสนที่จะเลือกระหว่างทำงานหรือเรียนต่อไป คุณควรเข้าไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ ลักษณะผิวขาว รูปร่างท้วม จะเป็นคนให้คำตอบคุณ และจะทำให้คุณมีโอกาสประสบ กับความสำเร็จอย่างยิ่งในอนาคต และถ้าหากฝันว่าได้ขุดจอมปลวก แล้วเห็นตัวปลวกจำนวนเยอะมาก คุณจะหมดเคราะห์ ถ้าเป็นคดีความ คุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน เงินทองจะหลั่งไหลมาไม่ขาดมือเลยทีเดียว ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นจอมปลวก เท่ากับ เก้า แปด เจ็ด หรือหนึ่ง ขุดจอมปลวก เท่ากับ เจ็ด แปด เก้า หรือศูนย์ ขอให้ทุกๆท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ